สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดูสวนปรงที่สวนนงนุชพัทยากันนะครับ จัดสวนได้สวยงามมากนะครับ อันนี้จะเป็นการปลูกที่บริเวณเนินเขานะครับ ระหว่างสองข้างทางนะครับ จะวางไปด้วยประดับด้วยหินนะครับ ผมสวยงามมากนะครับ เป็นเนินเขานะครับ มีปรงหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับ